คำเตือน นิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง เพศ และการใช้คำหยาบ บุคคลและสถานที่ในนิยาย เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เมฆาสะดุ้งตกใจ รีบเอื้อมมือของเขาไปซับน้ำชาใสๆที่เลอะที่ริมฝีปากหนา เลื่อนไล่ซับขึ้นไปถึงที่ผิวแก้มเนียนละเอียดของอินทรี อินทรียิ้มหวานให้ก่อนหันปลายจมูกโด่งสวยไปสูดดมกลิ่นหอมอ่อนที่มือขาวนุ่มที่แตะอยู่ที่แก้มข้างขวาของตัวเอง ถึงจะไม่ได้มาให้เห็นหน้า แต่ก็คิดถึงมากนะครับ เมฆาหน้าแดงกล่ำไปทั้งหน้า ลามไปจนถึงใบหู พร้อมกัดริมฝีปากแน่น ก้มหน้างุดลงอย่างลืมตัว เขินอายเป็นที่สุด หัวใจเต้นรัวเร็ว ราวกับเสียงของเครื่องเคาะดนตรีถี่ๆมาเร่งเร้าให้มันเต้นไม่เป็นจังหวะ หวั่นไหวไปกับน้ำเสียงนุ่มทุ้ม ถึงแม้ไม่ได้เห็นแววตา แต่กลับเชื่อสนิทใจว่าเขาคนนี้พูดจริง บ้าจริงๆเลยนะเรา พูดคำว่าคิดถึง เมื่อกี้ อินทรีพูดคำว่าคิดถึงเรางั้นเหรอ ตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยได้ยินคำนี้จากปากของใครมาก่อนเลย เหลวไหล เมฆาเอ่ยออกไป เสียงเบาในลำคอ พร้อมกับค่อยๆดึงมือของตัวเองออกจากมือของอินทรี ดีนะที่อินทรีมองไม่เห็น ไม่อย่างนั้นคงได้รู้แน่ว่าตอนนี้เขาทั้งเขินอายและไม่รู้ว่าจะทำหน้าแบบไหนแล้ว ไม่เหลวไหลหรอกครับ ผมพูดจริง คิดถึง แต่ก็จนปัญญาที่จะมาหา จริงๆวันนี้หมอห้ามมาไว้ ไอ้ฟอยมันก็ห้าม แต่ผมก็อยากมา ผมอยากมาเจอคุณ ถึงรู้ว่ามองไม่เห็น ก็อยากได้ยินเสียง ถึงให้ไอ้ฟอยพามาอยู่ใกล้ๆ แต่ผมก็พลาดไป ไม่คิดว่าคุณจะรู้ตัวเร็วขนาดนี้ เมฆานิ่งไป อยู่ๆน้ำตาก็ไหลคอเบ้าตามมาซะงั้น อยากเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาให้ได้อย่างเขาจริงๆ ทำไมถึงทำไม่ได้ก็ไม่รู้ เมฆาไม่รู้ว่าสิ่งที่อินทรีพูดออกมาจริงหรือเท็จแค่ไหน รู้แต่ว่ามันเป็นคำพูดที่ช่างน่าทึ่งซะจริงๆ คนที่สามารถอธิบายความรู้สึกของตัวเองออกมาจนหมดได้นั้น มันน่าทึ่งมากมายเหลือเกินสำหรับเมฆา สิ่งที่เขาไม่เคยทำได้ ทำไมถึงเงียบล่ะครับ ไม่เชื่อผมเหรอ อินทรีควานหามือของเมฆานั้นกลับมากุมไว้อีกครั้งอย่างนุ่มนวล เป็นขนาดนี้ ก็ยังคิดจะปิดบัง ไม่ให้รู้อีก แล้วยังจะมาพูดให้เชื่อ เรื่องอะไรของนาย ไม่อยากให้ไม่สบายใจนะครับ ทำไมฉันถึงจะต้องไม่สบายใจด้วย เมฆาเอ่ยน้ำเสียงค่อนข้างหนัก นิสัยที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างพวกเขาทั้งคู่ เมฆามักพูดทุกอย่างที่ตรงข้ามกับสิ่งที่คิดเสมอ แต่อินทรีเดาใจเขาออกหมดทุกทาง เพราะคุณเป็นห่วงผมไง อินทรีพูดตรงๆแบบหน้าตาเฉย ทำเอาเมฆาหน้าชากลับไปอีกครั้ง ไม่ว่าจะพยายามเฉยไฉไปเรื่องอื่นสักแค่ไหน ก็ไม่เคยทำให้เขานั้นคลายความเขินไปได้เลย ทำไมฉันถึงห่วงนาย ไม่เคยพูดว่าห่วง ก็เราเป็น เมฆาเหลือบมองไปที่ใบหน้ากับดวงตาที่ไร้แววตาของอินทรีเพื่อรอฟังสิ่งที่กำลังจะหลุดออกมาจากปากของเขา แต่ก็เปล่าเลย อินทรีเงียบไปอย่างนั้น โดยไม่พูดอะไรต่อ ได้ก็ก้มหน้า เพราะละอายแก่ใจกับสภาพของตัวเองในตอนนี้ พูดไม่ได้เต็มปาก ว่าเป็นคนรัก เพราะตัวเขาเองรู้ดี ว่าตอนนี้เขานั้นไม่คู่ควรเลย เมฆากัดฟันแน่น เกิดอาการฉุนเฉียวที่อีกฝ่าย ทำไมถึงยังไม่สามารถตอบคำถาม เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขาสองคนได้เลย นี่เขายังคงจะปล่อยให้เราต้องคอยอึดอัดใจอยู่กับความไม่ชัดเจนต่อไปอย่างนั้นเหรอ จะบอกว่า เราก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน ใช่ไหม อินทรีสะดุ้งตื่นเมื่อหูของเขาได้ยินคำถามที่เหมือนเปิดทางให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึก ทั้งที่ตอนแรกไม่กล้าที่จะเอ่ยคำนั้นออกไปเลยด้วยซ้ำ แต่ก็เราเป็น คนรักกันต่างหากล่ะครับ นายบอกว่า นายกับฉันเป็นคนรักกันอย่างนั้นเหรอ กล้าดียังไง ถึงกล้าใช้คำนี้กับฉัน คุณเมฆา คนรักเหรอ <laughs> น่าขำ ขนาดตานายไม่ดีอย่างนี้ ยังไม่คิดที่จะบอกกันเลย ถ้าฉันไม่รู้เอง นายคงไม่คิดที่จะบอก นายคงหลบหน้าฉัน หรือไม่ก็หายไปจากชีวิตของฉันเลย นายคิดอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ อินทรีอ้าปากค้าง เมื่อไม่คิดว่าเมฆาเอง ก็เดาใจของเขาถูกเช่นกันในจุดนี้ จนเขาเอง พูดไม่ออกเถียงไม่ขึ้นเลย ได้แต่กลืนน้ำลายดังเฮือกลงคอแห้งๆของเขาอยู่หลายครั้ง เป็นครั้งแรกเลย ที่รู้ว่าคนที่คิดแต่ไม่กล้าพูด มันน่ากลัวขนาดไหน เพราะเราไม่มีทางรู้หรอกว่า เขาเองก็แอบเดาใจเราไว้เหมือนกัน และเดาถูกซะด้วย ฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะ เมฆาถามซ้ำ ด้วยน้ำเสียงจริงจังอีกครั้ง ก็ไม่ถูกทั้งหมดหรอกครับ ผมก็ไม่ได้ คิดจะออกไปจากชีวิตของคุณตลอดไปสักหน่อย แล้วนายเคยคิดบ้างไหม ว่าถ้านายย้อนกลับมาฉันอาจจะไม่อยู่ตรงนี้รอนายแล้วก็ได้ ฉันเป็นใคร ว่าที่ท่านเขาของอัลฟา แล้วนายล่ะ แค่หัวหน้าแก๊งเล็กๆกระจอกกระจอก แก๊งอันดับโล ของอัลฟา นายมีสิทธิ์อะไรจะมาเป็นคนรักของฉัน มีสิทธิ์อะไรจะมาดูแลฉัน ฉันจะอยากได้คนรัก เป็นคนตาบอดเหรอ ตาก็บอดบอด ใครจะอยากได้เป็นคนรักกัน แล้วเรื่องที่เรา พลาดท่ามีอะไรกันวันนั้น นายเองก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่เหรอ ก็แค่เข้าห้องผิด ไม่ใช่หรือไง เมฆาปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่อัดอั้นอยู่ในใจของเขาออกมาจนหมด นี่เป็นประโยคที่ยาวที่สุดเท่าที่เขาเคยได้เอ่ยกับใครสักคนในชีวิต ใช่ครับ เรื่องคืนนั้น ผมไม่ได้ตั้งใจ แต่เรื่องวันนี้ ตอนนี้ ผมรักคุณ ผมตั้งใจ แล้วทำไมถึงยังไม่รีบหายล่ะ ฮะ อินทรีโผล่เข้ากอดร่างบางของเมฆาเอาไว้แน่น หลังจากที่เขาชั่งใจอยู่นาน จนแน่ใจว่าเมฆาเอง ก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับเขา เมฆา โอเคครับ ผมสัญญาว่าผมจะรีบหาย เพื่อผมจะได้มาดูแลคุณ ตกลงไหม อินทรีค่อยๆเลื่อน มือขึ้นรูปคำนวลแก้มสองข้างของเมฆา ด้วยสองมือหนาของเขา ก่อนจะพรมริมฝีปากหนา เน้นลงไปประกบ ริมฝีปากบางของอีกฝ่าย บรรจงจูบอย่างดุจดื่ม เพื่อปลอบประโลมเอาความเชื่อใจให้อีกคนได้รับรู้ว่า จะทำตาม สัญญาที่ให้ไว้กับเขาอย่างแน่นอน เมฆากอดร่างสูงกลับไปอย่างเผลอทำตามใจตัวเองที่เรียกร้องโหยหาอีกคนทุกค่ำเช้า ใจดวงนี้เฝ้ากระวนกระวายหาอินทรีเหล็กคนนี้ ราวกับว่านานเหลือเกินที่ไม่ได้พบเจอกัน เขาจูบตอบอินทรี อย่างสนองความคิดถึงที่มีอยู่เช่นกัน จนนานหลายสิบนาที ร่างกายเริ่มสั่นสะท้านไปทั้งตัวแล้วตอนนี้ รอยสัมผัสของเขา นั่นเองที่เมฆาคะนึงหาเหลือเกิน จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ